สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับกะมื้อนี้ยามเช้านะครับ ก็ได้มาอัดคลิป นะครับกะเดี๋ยวขออนุญาตไป ชงกาแฟไปนำนะครับพอดี ผมมานั่งเปิดเบิ่งช่อง YouTube ของเจ้าของนี่แหละครับแต่ก็เบิ่งไปเบิ่งมา บ่เห็น บ่เห็นคลิปวิดีโอที่แนะนำเกี่ยวกับ อิเซกิครับ แนะนำเกี่ยวกับอิเซกิ หมายถึงประวัติของอิเซกินะครับเพราะว่าบางท่านหลายๆท่านเลยแหละผมว่าบ่เคย บ่เคยรู้จักอิเซกิมาก่อนนะครับมื้อนี้ผมก็เลยสิ พาไปเบิ่งคลิปวิดีโอนะครับที่ทาง ไอ เอส ที เพิ่นลงไว้ในเว็บไซต์นะครับผมก็ไปไปดึงคลิปเพิ่นมานะครับเพื่อตัดต่อให้กับ ทางพ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับ ก็ผมเชื่อว่าสิ มีหลายๆท่านนะครับที่ที่บ่เคยบ่เคยเบิ่งมาก่อน ก็อยากอยากจะแนะนำนะครับอยากจะแนะนำให้ได้รู้จักนะครับเพื่อเป็นการ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถแทรกเตอร์นะครับก็ จะได้มีความรู้นะครับเพราะว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยแบรนด์อิเซกิบ่เคยได้ยินนี่เพิ่งเพิ่งก่อตั้งบ่หรือเป็นแบรนด์จั่งใดมาเนาะครับ ก็เดี๋ยวจั่งใดก็ ไปรับชมเบิ่งพร้อมกันนะครับ
อิเซกิ ผู้นำเครื่องจักรกลทางการเกษตรจากประเทศญี่ปุ่น บทพิสูจน์ความยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรม อิเซกิคือผู้ที่คิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรจากประเทศญี่ปุ่นมากว่า แปดสิบเจ็ด ปี และที่สำคัญ อิเซกิเป็นผู้จดสิทธิบัตรนวัตกรรมการเกษตร สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นติดต่อกันถึง สิบเอ็ด ปี และได้รับรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมถึง สิบแปด ครั้ง ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง มิสเตอร์คุนิซาบุโร อิเซกิ ได้ถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวเกษตรกร ประเทศญี่ปุ่น เขาได้ซึมซับเอาจิตวิญญาณของงานเกษตรกรรม แล้วแปลเปลี่ยนเป็นนวัตกรรมทางการเกษตรมากมาย โดยมิสเตอร์อิเซกิ ได้ก่อตั้งบริษัท อิเซกิ ฟาร์ม อิมพลีเมนต์ เทรดดิ้ง คอมพานี ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ด้วยปรัชญาที่ว่าเราจะผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรจากความต้องการของเกษตรกร โดยเกษตรกรตัวจริง ด้วยการวิจัยและพัฒนาให้ได้คุณภาพและเทคโนโลยีที่ดีกว่าในราคาที่สมเหตุสมผล นับจากนั้นงานเกษตรกรรมก็ได้ก้าวสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง อิเซกิเติบโตอย่างมั่นคง อย่างรากลึกครองใจเกษตรกรตลอดมา ในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทอิเซกิแอนด์คัมพานีลิมิเต็ดผลิตเครื่องสีข้าวและเครื่องฟอกข้าว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ได้นำบริษัทอิเซกิเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โตเกียว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เริ่มผลิตรถปักดำ เครื่องเกี่ยวนวดข้าว และมัดข้าว ซึ่งเมื่อรวมกับการผลิตรถแทรกเตอร์แล้ว ทำให้อิเซกิคือผู้ผลิตเครื่องจักรกลเพื่อการเกษตรที่ครบวงจรอย่างแท้จริง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้ขยายกิจการไปในแถบยุโรปด้วยการก่อตั้งบริษัท เอ็น วี อิเซกิ ยุโรป เอส เอ ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้ขยายกิจการไปในทวีปเอเชียด้วยการก่อตั้งบริษัท อิเซกิ ฉางโจว แมนูแฟคเจอริ่ง จำกัด ในเมืองเจียงซู ประเทศจีน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อตั้งบริษัทตงฟง อิเซกิ อากริคัลเจอรัล แมชชีนารี หูเป่ย จำกัด ในเมืองหูเป่ย ประเทศจีน ตลอดระยะเวลา แปดสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา อิเซกิยังคงมุ่งมั่น คิดค้น และพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และเครื่องจักรกลเพื่อการเกษตรที่ครบวงจร เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้เกษตรกร นวัตกรรมที่ให้ผลผลิตที่ดีกว่า ให้ความสะดวกสบายมากกว่า นวัตกรรมที่พลิกความหมายของงานการเกษตร เพื่อสร้างสรรค์ให้เป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตรจากหัวใจของเกษตรกร และนี่คืออิเซกิ เครื่องจักรกลเพื่อการเกษตรที่เป็นเพื่อนคู่ใจของเกษตรกร
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับแต่อยู่ในนั้นเพิ่นก็อาจจะบ่ได้พูดถึงเกี่ยวกับอิเซกิอยู่ในประเทศไทยเฮานะครับ จังไดผมว่าเดี๋ยวผมสิเว้าเพิ่มเติมจังหน่อยเนาะครับเนาะอิเซกิมาอยู่ในประเทศไทยเฮานี่ก็อยู่ ปีสองห้าห้าหกนะครับก็มาเริ่มดำเนินการเป็นบริษัทอิเซกิเซลไทยแลนด์นะครับจำกัด กะเป็นบริษัทร่วมทุนนะครับระหว่างบริษัท Mitsubishi Corporation นะครับกับบริษัท Iseki and Company Limited นะครับสองบริษัทนะครับ มาร่วมทุนมาก่อตั้งนะครับก็ ต่อมานะครับต่อมานะครับเพิ่นกะ ได้มีโอกาสเปลี่ยนชื่อนะครับในปี สองห้าหกหนึ่งนะครับกลับมาเปลี่ยนชื่อเป็น ไอ เอส ที Farm Machinery จำกัดนะครับเนื่องว่าเฮาจำหน่ายสินค้าที่หลากหลายนะครับบ่ว่าสิเป็น Massey Ferguson หรืออุปกรณ์คูณนะครับ ก็ จะได้ครอบคลุมถึงสินค้าที่หลากหลายนะครับเพิ่นเลยได้เปลี่ยนชื่อนะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งมานะครับจนถึงปัจจุบันนะครับก็เป็นชื่อของบริษัท ไอ เอส ที Farm Machinery นะครับเนาะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับ อิเซกินะครับก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ ประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อเลือกหานะครับก็อยากให้ให้เชื่อมั่นในแบรนด์อิเซกินะครับอยากจะเชื่อมั่นในแบรนด์อิเซกิเพราะว่าเพิ่นมีประวัติเก่าแก่อีหลีครับแล้วเพิ่นก็ได้รับรางวัลหลายๆรางวัลนะครับเอ่อ กะ การันตีได้นะครับการันตีในเรื่องของ เครื่องจักรกลทางการเกษตรได้ นะครับจังรถเกี่ยวเพิ่นนี่ก็เป็นแบรนด์แบรนด์แรกเลยนะครับที่ที่เพิ่นเฮ็ดมานะครับ ก็ฝากนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์ให้นำแน่เนาะครับเนาะเพื่อผู้ใดเดี๋ยวนี้กำลังต้องการ ซื้อรถนะครับเพิ่นก็สิได้ มีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เป็นการประกอบการตัดสินใจของเพิ่นนะครับเนาะ จังไรก็เกี่ยวกับ อิเซกิคลังเกษตรยนต์นะครับอิเซกิคลังเกษตรยนต์เป็นมาอย่างไรนะครับเดี๋ยวจังไรก็เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟังนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไปแค่เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ